สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KK Channel นะผมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะผมอยู่ที่คอกควายงามบ้านเจริญธรรมนะผม เดี๋ยวจะพาทุกคนนะผมมาดูอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะผมที่จ่ายลูกเด็ดมากนะผมเจ้าซูโม่นะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมควายที่อยู่ในคอกควายงามบ้านเจริญธรรมนะผมฝากขอบคุณที่แบบว่าทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมทั้งคนใหม่คนเก่านะผมที่ติดตามก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมก่อนเข้าไปรับชมนะผมฝากกดติดตามเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะผมช่อง KK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะผมช่องน้อยๆ100 กว่าวิวนะผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะผม KK Channel โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ คอกควายงามบ้านเจริญธรรมนะผมตอนนี้เราอยู่กับพี่ใหม่นะผม
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมสวัสดีครับชื่อภานุ พุ่มชื่นครับชื่อเล่นชื่อใหม่ครับ
พี่ใหม่นี่ก่อนหน้าพี่ใหม่จะมาเลี้ยงควายพี่ใหม่ทำอะไรมาก่อนเหรอครับผม
ปัจจุบันทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
อ๋อการทำงานการไฟฟ้า
ครับผม
แล้ว คือคิดยังไงเหรอพี่ถึงมาเลี้ยงควาย
พอดีก็ เริ่มจากที่ว่า ลูกสาวคลอดลูกสาวเกิดมาเมื่อ5ปีที่แล้วครับ
อ๋อเป็นยังไงครับ
แล้วก็ แฟน อยู่บ้านเลี้ยงแฟนอยู่ที่นี่แล้วก็มีที่บ้านมี ธุรกิจ ทำเกี่ยวกับเรื่องโคนมเรื่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก่อนครับ
อืมเลี้ยงสัตว์มาก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็เริ่มจากตอนแรกเคยเลี้ยงโคนมมาก่อนที่บ้านแฟนเลี้ยงโคนมมาเป็น30กว่าปีครับ
อืม
แล้วตอนนี้มันมาอยู่ถึงจุดหนึ่งที่ว่ามันทำกำไรไม่ได้
อืม
ค่าเหมือนทุกอย่างมันแพงอาหารแพงขึ้นอะไรแพงขึ้นแต่ค่านมมันลดลง ก็เลยเลิกเลี้ยง โละโคนมออกมาเลี้ยงชุดเริ่มแรกก็เริ่ม ก็หาควายธรรมดามาเลี้ยงมี เอาควายมาขุนเอา วัวบราห์มัน เอาวัวมาขุนอย่างเงี้ยครับมีแล้วก็มีบราห์มัน100อยู่แล้วครับ
เริ่มที่แบบว่าควายบ้านๆใช่ไหมพี่ก่อน
ใช่ครับ
อืม
แถวนี้ก็เป็นชุดแรกเลยเมื่อ5 ปีที่แล้วก็80%เป็นมูล่าครับ
อ๋อตอนแรกแถวนี้เลี้ยงแต่มูล่าเหรอพี่
ของไอ้คอก ใช่ครับ
อืมพ่อพี่มีพ่อพันธุ์ชื่อดัง ที่จ่ายลูกเด็ดเจ้าซูโม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพอดี
ตอนนี้ก็
นำเข้ามาครับ
มาคุมฝูงอยู่กับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว ยังไงครับพี่ไปได้มาไงครับพี่เจ้าซูโม่
ตอนที่ได้มาคือ ทางตอนแรกซูโม่ เป็นของพี่แคทอยู่กับ
ครับผม
เลี้ยงอยู่กับบินแล้วตอนนี้ เขา ปล่อย อยากจะปล่อยซูโม่ออกมาเพราะว่าตอนนั้นแกมีพ่อขายหลายตัว
อ๋อที่คือซูโม่เจ้าซูโม่นี่เจ้าของคือพี่แคทแต่
ที่
ให้พี่บินเลี้ยงใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับตอนนั้นเลี้ยงอยู่ที่มหาสารคามครับ
มหาสารคาม
แล้วก็บินก็บอก เหมือนฝากบอกอาจารย์ออฟมาอะไรมาว่ามีใครอยากได้ไหมแถวนี้ แล้วก็พอดีสนใจตอนนั้นมีข้อมูลอยู่แล้วว่าซูโม่มันจ่ายลูกดี
อ๋อ อืมครับผม
ก็เลยนำเข้ามาครับ
เลยเอาเข้ามากะจะให้แบบว่าเป็นพ่อพันธุ์จ่ายลูก
คุมฝูงใช่ครับ
เพื่อพัฒนาทั้งในคอกเราแล้วก็แถวแถวนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือตรงนั้นแหละครับเพราะว่า แฟนที่ตอนแรกไม่ได้ทำงานครับก็อยู่นี่ก็แฟนก็จบสัตวศาสตร์มาก็
อืม
พอมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาสายพันธุ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เห็นว่ามัน ซูโม่เป็นพ่อพันธุ์ที่ได้แชมป์มาแล้วและจ่ายลูกดีก็เลยนำเข้ามา เป็นพ่อพันธุ์หลักครับ
อ๋อครับพี่คนเด็กแบบว่าคนรุ่นใหม่ที่แบบไม่มีความรู้เลยอะพี่พอดีเราแบบว่ากำลังจับธุรกิจต่างๆแล้ว ช่วงนี้เป็นกำลังที่กระแสควายกำลังมาแรงอะพี่สามารถแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่มีความรู้เลย สามารถแบบว่าจะมาเลี้ยงควายได้ไหมพี่
เลี้ยงได้ครับแต่ต้องมีใจรักด้วยต้องมีใจรักต้องมีพื้นที่ในการเลี้ยงต้องมีเวลาให้กับเขา
อืม อืม ครับผม
อย่างนั้นก็ทำได้ครับ
ก็เริ่มมาเริ่มก่อนใจรักก่อนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะถ้าใจไม่รัก ยังไงก็ไปไม่รอดครับ
อืมครับพี่ แล้ว ระบบการจัดการฟาร์มพี่เป็นยังไงเหรอครับคือ เช้ามาก็ปล่อยออกทุ่งตรงนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับก็ ถ้าประจำวันก็คือ6 โมงจะปล่อยในทุ่ง ใกล้บ้านก่อน
ปกติก็อยู่ในคอกในโรงเรือนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีทุ่งนาที่ไปเช่าเขาครับแล้วก็ไปปล่อยให้กินฟางอะไรอยู่อีก
อ๋อ มีอีกที่หนึ่งเหรอพี่
ใช่ครับอีกทุ่งหนึ่ง
อืม
อยู่ตรง ถ้าก่อนเข้ามาเลี้ยวเข้าบ้านจะอยู่ฝั่งขวาเนี่ยครับเป็นทุ่ง
อ๋อ
แล้วครับไปปล่อยทุ่งนั้นไว้ตอนเช้า แล้วประมาณ9 โมงก็เอากลับมาเข้าคอก มา
9 โมงกลับมาเข้าคอกแล้วช่วงเย็นแล้วพี่
ก็ประมาณบ่าย 3
บ่ายสามคือ
ก็จะปล่อยไปอีกรอบหนึ่ง
เราทำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องอยู่เฝ้าทั้งวันเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมพี่ที่คน
ใช่ครับ ใช่ครับมีลวดล้อมใช่ครับ
อ๋อเราเลี้ยงคือแบบว่าก็มีเวลากึ่งสมัยใหม่ใช่ไหมพี่ปล่อยเช้าปล่อยเย็น
ใช่ครับ ใช่
อืมครับพี่
เลี้ยงยังไม่ได้แบบเป็นระบบฟาร์มเต็มร้อยก็เป็นแบบกึ่งครับ
อืม
เพราะว่าที่บ้านก็มีขายของทำ ตอนเย็นไปขายของที่ตลาดนัดอะไรเงี้ยครับขายกับข้าวขาย ของที่ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผมแล้วพี่เขาก็มีงานทำอยู่แล้วนะผม
ใช่ครับ
แล้ว
ไม่ได้เลี้ยงควาย100%ครับก็คือ
อืม
ค้าขายด้วยแล้วก็ มาเลี้ยงควายด้วยครับ
อืม นี่ครับผมเดี๋ยว พี่ใหม่จะพาเราเดินไปชมนะผมควายตอนนี้ควายอยู่กลางทุ่งนะผมเป็นฝูงเลย แต่ไม่รู้ว่าเจ้าซูโม่อยู่ไหน โอ้โหดู
นั่นแหละครับ <chuckles> พลิกตัวอยู่นะ ของเขาเลย
อ๋อเนี่ยที่นอนเหรอพี่
ใช่ครับนอนพลิกอยู่
อ๋อ นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยพี่ใหม่ก็ชิลมากเลย ตรงนี้ก็เป็นที่ใช้ลวดกั้นหมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อื้อหือ รู้สึกว่าเลี้ยงเป็นอิสระนะพี่นะ
ใช่ครับเลี้ยง ก็เอาสะดวกเราอะครับ
พี่เขามีพื้นที่กว้างมากเลย โรงเรือนก็จะอยู่ข้างหลังนะผม
พื้นที่ปล่อยตรงนี้ประมาณ5 ไร่
5 ไร่ใช่ไหมพี่ อืม นู่นซูโม่ อ๋อตรงนี้ก็จะมีน้ำให้นอนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมี บ่อให้นอน เพราะควายมันต้องนอนน้ำ
โอ้เยอะมากเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นควาอันนี้เป็นลูกใครเหรอพี่
ถ้าเป็นชุดนี้ที่เก็บไว้เป็นตัวเมียเกือบหมดเลยครับ ก็เป็นก็ของเป็นควายที่อยู่ในฝูงมาก่อนครับก็เลี้ยงเป็นสมัยก่อน ก็มันมี ใช้พ่อพันธุ์ตัวเก่าคุมฝูงอะไรมาก่อน4-5 ปีก็มีควาย
อืม
ประมาณ40กว่าตัวครับแล้วก็มาคัดเอา
อืม
ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ก็ขายเป็นควายเนื้อออก ตัวเมียที่จ่ายลูกไม่ดีก็ขาย
อ๋อแล้ว
ขายเป็นเนื้อออก
ตัวไหนดีพี่ก็เราก็เก็บใช่ไหมครับพี่อ๋อเนี่ยครับผมพัฒนาครับผม
ใช่ครับคัดเก็บไว้ครับ
ตัวอย่างการพัฒนาใช่ไหมครับพี่ตัวอย่างการพัฒนาเลยครับผม
ใช่ครับ
นี่นะผมก็จะมีแบบบ่อน้ำ ให้ควายนอนนะผมนี่เจ้าซูโม่อยู่นี่นะผม
ช่วงนี้ตามตัวเมียทุกวัน
ตามตัวเมียโอ้โหซูโม่ใหญ่มากเลย
สูบหน่อย ไม่ค่อยกิน
เขากินเก่งไหมพี่เนี่ย
กินเก่งครับถ้าไม่ติดสัตว์อะ
อืม
ถ้าจะเป็นสัตว์นี่ก็ตามธรรมชาติเขาครับ
เนี่ยนะผมเจ้าซูโม่ เจ้าซูโม่นะผม สายเพชรอุดรนะผมใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นลูกเพชรอุดร
พ่อเขาเป็นเพชรอุดร
ซูโม่เกิดที่คอกภูมิกับครับ
อืม นี่ครับผมควายเยอะมากเลย ส่วนพวกลูกๆละลูกๆมีลูกซูโม่บ้างไหมพี่
ถ้าอยู่ในแปลงนี้จะมีอยู่3ตัวครับ
มีตัวไหนบ้างครับ
จะมีตัวนี้ครับ อันนี้ แม่เขาเป็น <laughs> เป็นควายหลวงครับแล้วมันแกน
อืม
แม่เขาเป็นเขาตู้ควายแกนตัวเล็ก รู้ออกมาก็มีตกเกตอันนี้ประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วถ้าจะเกิดใหม่จะมี2ตัวครับจะมีตัวนู้นกับตัวนู้น
นี่ครับผม
เพิ่งเกิดได้ประมาณไม่ถึงเดือนเนี่ยครับ
เนี่ยนะพี่ตัวนี้นะครับ
เมื่อต้นปีครับเกิดเมื่อปลายปี
เจ้าซูโม่ก็กำลังติดสาวเลยนะพี่
ใช่ครับ
เนี่ยนะผมโอ้โห
ช่วงนี้จะผอมหน่อย ไม่ค่อยกินเดินตามอย่างเดียว
เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะผม คือพี่ก็ปล่อยอยู่อย่างนี้แล้ว เอาเก็บก็เอาเก็บตอนไหนครับพี่หรือว่าให้เขาเล่นเลย
ก็ ถ้าอยู่นี่ก็คือปล่อยธรรมชาติเลยครับ
อืมก็จะมีร่มให้เขาอยู่ฮะพี่
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนถ้าบ่ายก็ประมาณบ่าย 3ปล่อยไปทุ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งแล้วประมาณ6
อ๋อ
โมง ก็เอากลับเข้ามาเข้าคอกครับ
อ๋อครับ ดูนะผมควายมีอิสระก็จะมีความสุขก็ จะอุดมสมบูรณ์หน่อยนี่เจ้าซูโม่
เพราะชุดนี้แม่ควายที่ถ้าเป็นแม่ควายตอนที่พัฒนาเริ่มพัฒนาซื้อมาอยู่3แม่
อืมคือมีแม่ไหนบ้างครับพี่
ถ้าจะมีที่ตอนนั้นซื้อมาตั้งแต่เขาตัวเล็กก็คือจะมีแม่ตัวนี้ ที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยครับตัวหนึ่ง
อืมครับผม
แล้วก็อีกแม่หนึ่ง แม่ตัวนี้ ตัวที่ 2แล้วตัวที่3จะเป็น
ตัวนี้
แม่ชลบุรี นะครับที่ผมนั่ง
อ๋อเขาโค้งๆนะพี่
ใช่ครับ
แม่ชลบุรีอยู่ข้างหลัง
แต่ที่เหลือคือเป็นควายที่คัดเก็บไว้ตั้งแต่มีอยู่แล้วในคอกครับคือแทบไม่ซื้อเข้ามาเลย
อ๋อเป็นของเราเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นของที่บ้านเองครับ ก็เหลือคัดตัวเมียไว้10กว่าตัวนี้ แล้ว
แล้ว
จะมีควายนางเนี่ยครับที่รอขึ้นผสม ประมาณ2 ขวบเนี่ยครับก็รอเป็นก็รอธรรมชาติครับเป็นสัตว์ก็ให้ซูโม่จัดการเลย
อืม พี่ครับแล้ว ชาวมีคนมาผสมซูโม่บ้างไหมพี่
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
ชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมพี่
ก็แถวนี้ด้วยครับทางนคร
หรือว่าทุกที่เลย
ก็ ตอนนี้ส่วนมากคนที่สนใจจะมีทางแถวนี้ด้วยแล้วก็ทางนครนายกอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขามาเอาแม่พันธุ์มาฝากผสม
จากที่อื่นมาให้ซูโม่ผสมด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับทางปทุมด้วยอะไรด้วยครับ แต่ก็ แต่ที่บ้านมันไม่ได้แบบเปิดรับแบบจริงจัง แบบ 100%เลยเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้แบบดูแลควายตลอดอะเพราะมันมีเรื่องค้าขายด้วยอะไรด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยยังทำเต็มร้อยไม่ได้
คือยังไม่ได้เปิดให้มาทับเหมือนฟาร์มอื่นใช่ไหมครับแบบว่า
อ่า ใช่ครับก็รับถ้าเขา ตอนนี้ก็คือตอนแรกเคยจะรับฝาก45วันแล้ว อ่าใช้คำว่ามันดูแลยุ่งยากครับเวลามันไม่ค่อยพอ
อื มเราก็ต้องดูแลเขาอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็เลย ส่วนมากจะเป็นเหมือนว่ามาทับแบบวันเดียวกลับอย่างนั้นครับ
ถ้าเกิดมีคนสนใจนี่มาทับวันเดียวกลับอย่างเงี้ย
ครับผม
พี่รับไหมครับรับทับเจ้าซูโม่ไหมครับ
รับอยู่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นสัตว์ก็เอามาทิ้งไว้ไงครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆส่วนมากบางทีเขาก็ฝากไว้ข้ามคืนนึงอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ไกลมาก
เขต อืมแถวลพบุรีแถวอะไรก็มาได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับทางนายกจะมีมาเนี่ยครับ
อืมก็แถวนี้ก็อยู่ใกล้นครนายกด้วยใช่ไหมพี่
ใกล้ๆใช่ครับติดกันนครนายกเลยครับ
อืมครับผม
เพราะว่าตัวอำเภอวิหารแดงติดกับบ้านนาเลยครับ แค่ไม่ถึง10 โลดี10 กว่าโลนิด
ออกจากถนนทางหลักไม่ไกลนะผมถ้าใครผ่านมาก็ แวะหาพี่ใหม่ได้นะผม แวะเข้ามา เล่นเข้ามาดูนะผมเจ้าซูโม่แล้วก็ดูควายในคอกโอ้โห ซูโม่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ๆอันนี้คือผอมแล้วครับ
ผอมแล้วเหรอพี่
ใช่ครับ
ดูแข้งขาเนี่ยผมว่าใหญ่มากเลย
ถ้าแบบ ถ้าจะให้เต็มก็คือ อ่า ไม่ต้องปล่อยอ่ะอัดอาหารข้นอัดอาหารข้นอัดเอาหญ้าฟาง
อ๋อเลี้ยง
ให้กินอยู่ในคอกเลี้ยงอย่างนั้นน่ะอ้วนดีกว่านี้ครับแต่นี่คือปล่อยธรรมชาติ
อืม นี่นะผมเจ้าซูโม่ตัวใหญ่มากเลย พ่อน้องไข่มุกนะผม
สภาพปล่อยไล่ทุ่ง ปล่อยให้คุมฝูง
โห
ตามธรรมชาติเลย
เนี่ยครับผมไม่ธรรมดานะผม ฝูงนี้ไม่ธรรมดามีพ่อกลมฝูงนี้นะผม
ถ้าอัดอาหารนะแป๊บเดียวขึ้นสายเนี้ย
แป๊บเดียวก็ขึ้นใช่ไหมครับพี่ถ้าเกิดเราอัดอาหารแบบว่า
ถ้าจะอัด ใช่ ใช่ถ้าอยากทำประกวด
อืม
หรือว่าจะ อ่า จะเตรียมประกวดหรือจะอะไรอ่ะอัดอาหารข้นใช้อาหารข้น อย่างที่อย่างซูโม่นี่ให้วันหนึ่ง เช้าเย็นวันรอบละไม่ถึงครึ่งกิโลอะ <laughs> ทับพี่เดียว
อืมครับผม
ซูโม่เชื่องครับ
เชื่องไหมพี่
มา
ตัวใหญ่มากนะผมซูโม่เนี่ย
ไม่ยอมให้จับ
แต่ติดสาวอยู่นะผมซูโม่
มาขึ้นมา
นี่ครับผมเดี๋ยวดูใกล้ๆกันเลยนะผม
เพราะว่า ปกติลูกสาวถ้านั่นถ้า กลางวันบางทีก็จะจับแยกอาบน้ำหรือไม่ปล่อยฝูงเงี้ยก็ถ้าอาบน้ำลูกสาวก็ขี่เล่นได้อะไรได้ ควายเชื่อง
เด็กเด็กผู้หญิงนะผมขี่เล่นได้ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยนะผมยิ่งเข้าใกล้ยิ่งตัวใหญ่เนี่ยนะผมดูยืนเทียบกับพี่ใหม่ดูแขนแล้วก็ดูหัวนะผม เจ้าซูโม่นะผม ถ้าจะมีคนมาผสมเนี่ยครับพี่ไอราคาค่าผสมนี่เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าไปกลับก็ครั้งละ5,000ครับ
ไปกลับครั้งละ5,000โอ้โหดูฝั่งนี้นะผม ใหญ่มาก เจ้าซูโม่นี่มาอยู่กับพี่ใหม่ประมาณได้นานยังครับพี่
อ่าประมาณปี2 ปี ประมาณ2 ปีจะ3 ปีเนี่ยครับ
โอ้โห3 ปีก็นานกันนะพี่ ตอนนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับผม
ถ้าตอนนี้ก็ประมาณ10 ปีครับ
10 ปีนะผมเจ้าซูโม่
เก้า ประมาณเข้า10 ปี ซูโม่จะเกิด ไล่ๆกับเบิ้มพันล้านตอนอยู่คอกภูมิกับ
อ๋อรุ่นเดียวกันเหรอพี่
ใช่ครับเกิดไล่ๆกัน
ก่อนจบคลิปนะผมอยากให้
เนี่ย
พี่ใหม่ฝากถึงแบบมือใหม่คนที่อยากเข้ามาเลี้ยงควายนะผมมา เลี้ยงควายหน่อยพี่
อย่างของผมคือที่เลี้ยงควายก็เริ่มจากซื้อควายมา2แม่ ตอนแรกตอนที่ลูกสาวเกิด กะแค่ว่ามาทำ ประมาณว่า ถ้าเลี้ยงฝากพ่อตาเลี้ยงไว้ว่าประมาณว่าถ้าลูกสาว ต้องจ่ายค่าเทอมเทอมนึงก็ขายลูกควายตัวหนึ่งจากแม่ควายที่ซื้อมาตอนนั้น
อืม
แล้วก็เริ่มสนใจเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มอง พอเข้ามาสักจุดหนึ่งก็เริ่มมองเป็นว่าถ้าเลี้ยงควายมันสามารถเป็นเงินออมได้ที่ดีอย่างหนึ่งเลย ก็เลยเริ่มศึกษาพัฒนามาเรื่อยๆครับ ก็ ใช้ควายเป็นเงินออมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ช่วงแรก มันจะยังไม่ได้ อย่างควายมันไม่ใช่แบบประมาณว่าถ้าอย่างผมเลี้ยงใช้คำว่าต้นใช้ต้นทุนต่ำ
อืมครับ
ใช้ ต้นทุนต่ำที่ว่า ไม่ได้อัดอาหารข้นมากมายมีให้กินพอเลี้ยงตัวให้
เลี้ยงตามธรรมชาติใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่
ใช่ครับ ใช้นี่ต้นทุนต่ำเนี่ยครับก็ เลี้ยงรอขายลูกมันก็จะประมาณไม่ได้แบบซื้อ อ่า อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยใช้ต้นทุนต่ำหน่อยก็ รอเป็นเงินเก็บประมาณ ก็ กว่าจะ ถึงจุดที่ว่านั้นได้ก็ประมาณต้องร
รอเวลาหน่อยใช่ไหมพี่
อเวลาหน่อย3 ปี4 ปีอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่
ผลกำไรมันได้แน่นอนแน่
ผลกำไรดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารแน่นอนใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะผมเป็นข้อคิดของ พี่ใหม่นะผมพี่ใหม่คอกควายงามบ้านเจริญธรรมนะผม
ถ้าใจเย็นยังไงก็ได้ตังค์ครับ
อืมได้ชัวร์อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ได้ชัวร์อยู่แล้วครับ
ถ้ามีคนสนใจเข้ามาชมที่ฟาร์มยินดีไหมครับพี่
ได้ครับผม
ผมก็ติดต่อมาทางพี่ใหม่หรือเพจคอกควายงามบ้านเจริญธรรมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับหรือเบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับพี่
ครับเบอร์086ครับ
086
592
592
8086ครับ
8086นะผม
พอดีถ้าผมจะอยู่แค่เสาร์อาทิตย์
อ๋อพี่เขาอยู่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่
วัน ใช่ครับแต่ที่คอกยังไงก็จะมีแฟนกับพ่อตาดูแลทุกวันอยู่แล้วครับช่วงกลางวัน
อืมครับผมถ้าเกิดใครจะมาก็ติดต่อมาทางพี่ใหม่นะผม โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
ก็โอเคนะผม EP นี้ก็บักKKก็พามาดูควายที่คอกควายงามบ้านเจริญธรรมนะผมอยู่ที่วิหารแดงสระบุรีนะผมก็อย่าลืมนะผมฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้ช่อง KK Channel ด้วยนะผมช่องน้อยร้อยกว่าวิวนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะผมเพื่อแบบว่าจะได้ให้พาทุกคนไปดูควายงามแบบหลายๆที่นะผมEP นี้ไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม